คนวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันเสาร์ค่ะ
ครับคนวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์ช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ฟังดีๆนะครับบางครั้งคุณต้องหยวนไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกทุกอย่างนะครับ เขาว่าผิดแล้วก็ผิดไปก่อนต้องหยวนไปก่อนรอบนี้ไม่ต้องแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเพราะบางทีผู้ใหญ่เขามองผิดพลาดได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะคุณยิ่งเถียงยิ่งเอาชนะหรือยิ่งพูดแก้ไขยิ่งจะก่อให้เกิดปัญหานั่นเองนะครับนะระมัดระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะครับระมัดระวังให้ดีอยู่เบื้องหลังเงียบๆดีไว้ดี
เสริมนิดนึง ถ้าลักษณะดวงเป็นอย่างนี้ต้องเงียบๆเฉยๆ จะผิดหรือจะถูกต้องเฉยไปก่อน
ครับคือ
แล้วเดี๋ยวเวลามันจะทำอะไรให้อะไรอะไรดีขึ้นเอง
ดีขึ้นเอง คือคุณเก่ง คุณชัดเจนคุณตรงคุณจะไฟท์งาน รอบนี้ต้องใจเย็นๆนะครับถึงจะเป็นเคยไฟท์และสำเร็จกับคนเดิม ถึงเขาจะมีความเชื่อมั่นแต่รอบนี้คุณต้องเงียบไว้เพราะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งได้นะครับ คนวันนี้จะไปขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินระวังจะเกิดความพลิกล็อกผิดพลาดนะครับ ตั้งสติให้ดีและใครที่แก้ติดสินบนอยู่ให้รีบไปแก้บนนะอาจารย์บอกเลยนะครับช่วงนี้เงินยังพอเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่คุณมีภาระค่าใช้จ่ายเรื่องรออยู่นะครับอ่าเรื่องของ ภาระค่าใช้จ่ายเรื่องคนรอบข้างแล้วก็เรื่องส่วนตัวที่คุณเป็นภาระอยู่นะครับงานก็อย่ามาเรื่อยๆนะครับวีคสุดท้ายก่อนวันที่สิบหก เจ็ดวันเนี้ยก่อนนับไปเลย ถึงวันที่สิบหกปังนะครับงานเยอะมากนะครับโชคลาภมีโชคลาภเยอะมากนะครับโชคลาภจากผลกำไรประกอบการดีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมีโชคลาภจากความเสียหายมีเรื่องของความรักโอเคนะคุยกันรู้เรื่องดีดูเห็นเอาอกเอาใจกันดีนะครับนะเสมอต้นเสมอปลายในช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆเรื่องความรักไม่ต้องกังวลอะไรอาจารย์แนะนำให้คุณไปโฟกัสเรื่องของงานนะครับและเรื่องระวังเรื่องเพื่อนฝูงนะครับจะหักผลประโยชน์ของคุณ นะอะไรที่มันไม่ควรจะพูดมากเก็บไว้มั่งก็ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพูดไปไว้ใจใครบอกใครไม่ได้เลยปัญหาจะย้อนเข้าตัวเรานะครับ ต้องระมัดระวังเรียกว่าช่วงนี้สงบคำพูดดีที่สุด เพื่อให้ช่วงนี้มันผ่านพ้นไปวันหลังวันที่สิบหกไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับเลขนำโชคของคนวันนี้ครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ เลขนำโชคได้แก่ เก้า ห้า สี่ ค่ะ
อย่าลืมนะครับคนวันนี้ไปแก้บนอาจารย์เห็นแล้วล่ะคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระธาตุก็ได้นะครับองค์หรืออยู่บนภูเขานี่แหละหรือเป็นเจดีย์นะที่คุณไปขอไว้นะครับเช่นองค์พระปฐมเจดีย์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอ่าก็ให้รีบไปแก้แล้วจะเฮงปังดังรวยนะครับหรือพระธาตุพนมอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มนี้นะครับ